สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาภูมิศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ การจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นการกระทำตามกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะคะ เช่นการประกอบอาชีพ การเดินทางส่งผลให้สิ่งแวดล้อมนะคะเกิดความเสื่อมโทรม เช่น ดินเสื่อมโทรม เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณสมบัติของดินทำให้ดินเนี่ยมีคุณภาพลดลง เช่น มีสภาพเป็นกรดนะคะ มีสภาพเป็นดินเปรี้ยว ไม่สามารถใช้เพื่อทำการเกษตรได้ ทำให้แหล่งผลิตพืชลดลงนะคะ ผลที่ตามมาคือเกิดปัญหาการชะล้างพังทลายนะคะของหน้าดินมากขึ้น ตะกอนดิน หินกรวดทรายถูกน้ำพัดพาไปทับถมในพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ และแหล่งน้ำทำให้แหล่งน้ำตื้นเขิน ประสิทธิภาพในการระบายน้ำลดลง เป็นผลให้เกิดภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากนะคะ มาพร้อมกับดินโคลนถล่ม น้ำเน่าเสียนะคะ เกิดจากขยะที่อยู่ในแม่น้ำลำธารนะคะ และของเสียนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมทำให้พืชและสัตว์บางชนิดนะคะสูญพันธุ์สูญเสียความงามนะคะของทิวทัศน์ต่างๆ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยดิน น้ำ อากาศ สัตว์ และพืชนะคะ ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ เราควรดูแลรักษาความสะอาดนะคะในบริเวณต่างๆ ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำหรือทิ้งขยะลงบนและควรคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง ใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดก๊อกน้ำให้สนิทเมื่อไม่ได้ใช้งาน ช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เช่น ปิดไฟ ถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ได้ใช้งาน นำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้ หรือรวบรวมไปขายเพื่อนำไปรีไซเคิล ใช้กระดาษให้หมดทั้งสองด้านก่อนที่จะใช้แผ่นใหม่ งดใช้ถุงพลาสติกและโฟมเพื่อลดปริมาณขยะที่ย่อยสลายยาก เมื่อต้องเดินทางไปที่ใกล้ๆ ควรเดินหรือใช้รถจักรยานยนต์แทนการใช้งาน หรือใช้บริการรถสาธารณะ หรือร่วมกันโดยสารรถคันเดียวกัน หากสถานที่ที่ต้องการไปอยู่ในเส้นทางเดียวกัน ปลูกต้นไม้ในบริเวณต่างๆ ที่บ้าน ที่โรงเรียน ในชุมชนของตนเอง ช่วยกันรักษาแหล่งน้ำและต้นไม้ในชุมชนของตนเอง มลพิษทางน้ำ ปัญหามลพิษทางน้ำเกิดจากชุมชน โรงงานอุตสาหกรรม และแหล่งอื่นๆ มีการปล่อยน้ำเสีย ทิ้งขยะหรือสารเคมีลงในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสียไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ สัตว์น้ำต่างๆ ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ตายหรือสูญพันธุ์ นอกจากนี้แหล่งน้ำที่เน่าเสียยังส่งกลิ่นเหม็นและเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรค น้ำเน่าเสียเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำและยังทำลายทัศนียภาพของแหล่งท่องเที่ยว ปัญหามลพิษทางอากาศเกิดจากหลายสาเหตุ ได้แก่ควันเสียจากยานพาหนะ ควันจากการเผาขยะ ควันหรือสารเคมีต่างๆ จากโรงงานอุตสาหกรรม ไฟป่าทำให้อากาศมีการเจือปนของสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนและสัตว์ ทำให้เจ็บป่วยโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้บริเวณที่มีมลพิษทางอากาศมาก จะมีสภาพอากาศที่ขุ่นมัว ส่งผลให้การมองเห็นเป็นไปอย่างยากลำบาก อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศ ผู้คนต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อช่วยกรองสารหรืออนุภาคขนาดเล็กจากอากาศที่หายใจ ปัญหาป่าไม้ถูกทำลายเกิดจากการลักลอบตัดไม้ การทำไร่เลื่อนลอย การขยายตัวของชุมชน เมือง เมื่อต้นไม้ถูกตัด ส่งผลให้ขาดความชุ่มชื้น เมื่อเกิดฝนตกหนัก อาจเกิดน้ำไหลบ่าท่วมบ้านเรือนได้ และทำให้เกิดความแห้งแล้ง เนื่องจากป่าไม้ที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารถูกทำลาย ป่าไม้ช่วยดูดซับน้ำและช่วยชะลอความเร็วของน้ำให้ลดลง เมื่อป่าไม้ถูกทำลายจึงทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว ปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ เกิดจากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับดิน การปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆกันมากเกินไป และการใช้สารเคมีโดยที่เกษตรกรไม่ได้ฟื้นฟูสภาพดินหลังการใช้ประโยชน์ ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพจนไม่สามารถเพาะปลูกได้ การใช้สารเคมีในการเพาะปลูกอย่างต่อเนื่องทำให้มีสารเคมีตกค้างในดิน เป็นอันตรายทั้งต่อตัวเกษตรกรเองและต่อผู้บริโภค ปัญหาทรัพยากรชายฝั่งทะเลลดลง เกิดจากการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน เพื่อใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำ ทำให้สูญเสียแหล่งเพาะพันธุ์ตามธรรมชาติ และเกิดปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง เพราะไม่มีป่าชายเลนเป็นแนวกั้นตามธรรมชาติ การบุกรุกป่าชายเลนเพื่อทำนากุ้ง จะทำให้สัตว์น้ำลดปริมาณลง ในบางพื้นที่จะมีการดูแลรักษาป่าไม้เป็นอย่างดี มักจะพบประเพณีการบวชป่า การบวชป่าหรือบวชต้นไม้เป็นประเพณีที่สืบทอดจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เป็นการนำความเชื่อทางศาสนามาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาป่า ขั้นตอนและพิธีการบวชต้นไม้ นิยมทำเหมือนงานบุญทั่วไป โดยใช้สายสิญจน์รอบบริเวณที่จะบวชต้นไม้ แล้วนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชาวบ้านและต้นไม้ที่จะทำพิธี จากนั้นนำจีวรที่เตรียมไว้ไปห่มให้กับต้นไม้ ส่งผลให้เกิดความเชื่อว่า ป่าที่ผ่านบวชแล้วจะเป็นเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ไม่อาจเข้าไปทำลายได้ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต การปลูกป่าทดแทนส่งผลให้ยังคงมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ในบางพื้นที่ที่มีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย หรือปลูกพืชที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้พื้นที่ป่าลดลง ทำให้เกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่มบ่อยครั้ง ในบางพื้นที่ที่มีการทำเกษตรกรรมและมีการดูแลรักษาแหล่งน้ำ ทำให้มีแหล่งน้ำที่สะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค ในบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำมีการปลูกสิ่งก่อสร้างริมน้ำ ขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงในแหล่งน้ำทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย ในบางพื้นที่ที่มีการดูแลรักษาทะเลและชายหาดไม่ให้สกปรก เกิดความสะอาดสวยงาม ช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเติบโต ในบางพื้นที่ไม่มีการดูแลเรื่องความสะอาด มีการทิ้งขยะลงบนชายหาด ทิ้งน้ำเสียลงในทะเลทำให้เกิดความสกปรก ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศการท่องเที่ยวในชุมชน แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค 1. การป้องกันใช้กฎหมายและใช้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน 2. การเก็บกัก รวบรวมทรัพยากรเอาไว้ เช่น เก็บกักน้ำในฤดูฝนมาใช้ในฤดูแล้ง การแก้ไขและฟื้นฟู ช่วยให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาอยู่ในสภาพดีและใช้ประโยชน์ การรักษาทำให้ทรัพยากรที่เสื่อมโทรมกลับสู่สภาพเดิม การแบ่งเขต แบ่งประเภทของทรัพยากรในการอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติ การสงวน การเก็บรักษาทรัพยากรไว้ไม่ให้สูญสิ้นไป บุคคลทั่วไป การอนุรักษ์ ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ใช้อย่างประหยัด ใช้ทรัพยากรในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้ทรัพยากรฟื้นตัวได้ทัน นำกลับมาใช้ใหม่ ของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ได้อีก เช่น ขวดน้ำ ถุงพลาสติก ใช้อย่างประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็นและคุ้มค่ามากที่สุด ใช้สิ่งอื่นทดแทน ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การซ่อมแซม ของใช้ต่างๆที่ชำรุด เพื่อลดการใช้ทรัพยากร แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค มีทั้งหมด 8 ข้อ 1. การใช้อย่างประหยัด ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดจึงควรใช้อย่างประหยัดและใช้เมื่อมีความจำเป็น เช่น ไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟันหรือล้างมือ ถอดปลั๊กไฟ ปิดแอร์ ปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้งาน 2. การนำกลับมาใช้ใหม่ สิ่งของบางอย่างเมื่อใช้แล้วสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีก เช่น ถุงพลาสติกนำมาใส่สิ่งของต่างๆ ขวดน้ำพลาสติกนำมาทำเป็นแจกันดอกไม้ ซึ่งการนำสิ่งของกลับมาใช้ใหม่จะช่วยลดการทำลายสิ่งแวดล้อมลง 3. การซ่อมแซม สิ่งของต่างๆ เมื่อใช้เป็นระยะเวลานานอาจมีการชำรุดเสียหาย จึงต้องนำมาซ่อมแซมเพื่อยืดอายุการใช้งานของสิ่งของนั้น เป็นการลดการใช้ทรัพยากร และช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เช่น ซ่อมแซมเครื่องเรือนไม้ที่ชำรุดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ 4. การหลีกเลี่ยง เป็นการหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โฟม ยาฆ่าแมลง สารเคมี เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น ถุงผ้า กล่องชานอ้อย 5. การบำบัดและการฟื้นฟู การบำบัดเป็นการช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือน หรือโรงงานอุตสาหกรรม ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ส่วนการฟื้นฟูเป็นวิธีการช่วยให้ทรัพยากรมีสภาพเหมือนเดิม เช่น การปลูกต้นไม้ทดแทน ต้นไม้ที่ถูกตัดไป 6. การใช้สิ่งอื่นทดแทน จะช่วยให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง เช่น ใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติก หรือใช้ปิ่นโตใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม 7. การดูแลและรักษา วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ทุกคนต้องร่วมมือกันดูแล และป้องกันไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย รวมถึงช่วยกันป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา เช่น ช่วยกันดูแลแหล่งน้ำในชุมชนไม่ให้มีขยะหรือมีน้ำเสีย หากพบเห็นการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ควรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาดูแล 8. การรีไซเคิลเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ไปผ่านกระบวนการแปรสภาพ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น แก้วที่แตกสามารถนำไปรีไซเคิลเป็นแก้วใหม่ได้
ในวันนี้นะคะเราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย